ร้านกาแฟนะครับ สาวลาหู เมื่อกี้กินกาแฟไปละ เดี๋ยวกินชาเขียวมั่งดีกว่านะครับ แต่ไม่มีคนอยู่ สั่งกาแฟหน่อยครับ กาแฟขายไหมครับ ขายไหม
ขายครับ
เอาชาเขียวครับ ชาเขียว ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ
ครับผม ลูกค้าเราไหม no
เดี๋ยวมาดูวิวกันก่อน โอ้โห ครับ เอาชาเขียวครับ ไม่หวานเลยนะครับ
ชาเขียวเย็น
ครับ
ก็คือไม่
ไม่ใส่น้ำตาล
แล้วนมข้นใส่ได้ไหมคะนมข้นหวาน
ใส่ใส่นิดนึงครับ
ค่ะ
มา จาโบนะครับผม ฟ้าใสโฮมสเตย์ ที่นี่ก็เป็นโฮมสเตย์ด้วยนะครับ โอ้โห สวยมาก อันนี้เป็น อ่า อะไรอะ หมวกใหญ่มาก นี่นะครับ ก็จะเป็นวิว วิวส่วนใหญ่จะหันหน้าไปทางนี้หมดเลยนะครับ สาวลาหูนะครับผม ผมอยู่ที่ ร้านกาแฟสาวลาหู อันนี้จะติดกับ ก๋วยเตี๋ยว ห้อยขาเลยทางนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิว ที่เราสามารถ นั่งดูหมอก ยามเช้านะครับ นี่ มุมนี้ก็มีดารามาด้วยนะครับ น่าจะเป็นรูปของอะไร เป็นดารานะครับ ก็มานั่งชมวิวกันได้ ตรงนี้ นี่ครับ ก็ ที่นี่เขาก็จะขาย เสื้อด้วยนะครับ เป็นเสื้อชนเผ่า ได้มาแล้วครับ แล้วก็ มานอนนั่งพักกันก่อนนะครับ แล้วก็กินชาเขียวแบบนี้นะครับ บรรยากาศดีจัง